สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ พบกับพวกเรานะครับในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไป
ครับผม
นะครับ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา
ครับ
สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ครับผมคุณากรหอมสลีครับผม
ครับ ผมศิรวิทย์อนุภาพนะครับ วันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับก็จะเป็นผู้ให้คำตอบในส่วนของถามมาตอบไปนะครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาชมรายการเราเป็นครั้งแรก
อืม
หรือว่ารับชมกันอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
อืม ถามมาต่อไปวันนี้สนับสนุนโดย Rabbit Prototype บริการทำชิ้นงานต้นแบบหรือ Low Volume Production ได้อย่างครบวงจรตั้งแต่ Scan and Reverse Engineering ขึ้นรูปออกแบบ ปรับปรุงชิ้นงานสามมิติ ตลอดไปจนถึงผลิตเป็นชิ้นงานต้นแบบ ภายในเวลาที่รวดเร็วแต่เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพ พร้อมทั้งเอาใจใส่ในการบริการอย่างเต็มที่ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ดูข้อมูลได้ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยครับ บางครับมีวันนี้มีคำถามอะไรบ้างครับ
ครับผมก็แนะนำนะครับการทำ Drawing ของงานเชื่อมใน SolidWorks หน่อยครับ
อืม
อ่าก็คือเหมือนทำ Shop Drawing เกี่ยวกับงานงานเชื่อมอะไรอย่างนี้นะครับพี่
อืม อืมอืม
โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่จอกันเลยนะครับ
ครับ
ในส่วนของการออก Drawing ด้วย SolidWorks เกี่ยวกับงานเชื่อมเนี่ยนะครับ จะมีคำสั่งหลักๆที่ให้ใช้อยู่ประมาณสัก สาม อย่างที่ต้องใช้แน่นอนนะครับคำสั่งแรกคือ
อืม
end treatment นะครับ end treatment ก็คือเหมือนการบักมุม
อืม อืม
นะครับ ไว้สั่งช่างหน้างานว่า
อืม
มุมนี้นะครับมีการเชื่อมเนาะ
อืม
โอเค อันดับแรกพอเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็ให้เรานะครับ select เลือกขอบนะครับ ขอบขอบงาน
อืม
ผมเลือกขอบนี้กับขอบนี้
ออกสองฝั่งอ่า
นะครับอ่าแล้วก็เลือกว่าให้จะเชื่อมอยู่ฝั่งไหนนะครับ
ฝั่งไหนอ่า
อันนี้ต้องเชื่อมฝั่งบนอยู่แล้วเป็น fillet เนาะโอเค
อืมครับ
อันนี้ก็ใส่ได้นะครับว่าเป็น ห้า มิลหรือ สิบ มิล
อืมตามขนาดโอเค
นะครับ อ่าแต่ผมใส่เป็น ห้า มิลแล้วกัน default ของโปรแกรม
อ่า
ต่อมาครับตรงนี้ก็ใส่ปุ๊บอ่าอย่างนี้
อืมสองส่วน
ใช่ครับพี่
เนาะ
มันก็จะดูง่ายขึ้นตามแบบ
อ่า
นะครับ
มันจะช่วยให้เวลาเขาดูแบบดูง่ายขึ้นแหละ ว่ามันมีเป็นไฮไลท์สีดำแล้วว่า
ใช่ครับ
เอ้ย นี่น่าจะเป็นแนวเชื่อมอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
นะครับ
โอเค
โอเค
อันนี้คือคำสั่งแรกนะครับ
อืม
คำสั่งสองคือ Caterpillar นะ
อืมสำเนียงโคตรได้
ไงสำเนียงสุดยอดแล้ว Caterpillar นะครับผม
<laughs> โอเค
ก็จะเป็นเหมือนเหมือนแบบรอยเป็นลายอะครับ เป็นลายตะขาบอะ
อืมอืมอืม
ครับพี่ เรียกเรียกยังไงเดีย
มัน มันจริงๆมันแปลว่าตีนตะขาบนั่นแหละอ่า
อ่าใช่ใช่เป็นรอยตะขาบอะครับ
เออนะครับ
ครับผมก็เข้าคำสั่งปุ๊บกดคลิกที่ขอบนะครับ
อ่า
คลิกที่ขอบ อันนี้แล้วเราก็ใส่ไปว่าเป็นไซส์เท่าไหร่นะครับ
ขนาดนั่นแหละเออ
ใช่ครับ ก็ขนาดปกติเนาะ แล้วก็สั่งได้ว่า
อืม
เอ้ย ซ้ายนะ ขวานะ หรือจะเอาเป็นแบบโค้งงอ หรือจะเป็นแบบเอียงๆนะครับ อ่าเลือกได้นะครับ
เออครับ
ซ้ายขวา
ชอบแบบไหนเออ
แล้วแต่สะดวกนะครับผม
ครับผม
จัดไปนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกเลย ปึ๊บ เรียบร้อย
สวยงาม
อันเนี้ยถ้าเป็นบางคนมีมีคำถามมา เอ้ย แล้วถ้าเป็นงานโค้งเชฟเนี้ยใส่ได้ไหม ใส่ได้นะครับ ใส่ได้
ได้ได้นะครับ
การโค้งไม่ใช่ปัญหานะครับผม โอเค ส่วนสุดท้ายครับพี่ เป็นเรื่องของการบอก weld symbol นะครับ คำสั่งอยู่ตรงนี้
อืม อืม
annotation นะครับ weld symbol
ครับอันนี้สำคัญเลยนะอ่านะครับ
อันนี้สำคัญครับผม อ่า ในส่วนนี้นะครับ อาจจะดูเยอะนะ เดี๋ยวผมให้ดูรูปสักรูปหนึ่งนะครับพี่ อ่า รูปนี้
อ่านะครับถ้าเราซีเรียสในงานนั้นๆเนาะจะอ้างอิงจากมาตรฐานจากทฤษฎีก็มีตัวนี้แหละนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็จะมีบอก pattern ครับ
ครับ
ว่าเป็นสัญลักษณ์ลูกศรบอกเนาะนะครับแล้วก็มีส่วนแรกก็คือขนาด
ใช่ครับ ครับผม
ขนาดแนวเชื่อมเท่าไหร่สองเป็นสัญลักษณ์ครับว่าเป็น
ครับผม
fillet นะอ่า
ใช่ครับ เป็นแนวเชื่อมแนวตรง
อ่านะครับแล้วก็ส่วนที่สามนะครับอะไรเอ่ยนะครับเป็นจำนวนอ่า
ครับผม เป็นจำนวนครับพี่
เช่นกรณีที่เรากำหนดจำนวนไปเลยนะครับแล้วก็กำหนดว่ามี
จำนวน ครับ
gap กรณีเชื่อมเป็นตะเข็บเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
เว้นเว้นอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับโอเค
อ่า ได้ครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ
อ่า
โอเค อันนี้อันดับแรกเลยเราเซตให้เรียบร้อยก่อนนะ ก่อนก่อนที่จะใส่นะครับ ก็คือผมใส่เป็น อันแรกผมจะทำตรงทางด้านซ้ายเนาะ เป็น fillet นะครับ
เลดอ่า
fillet ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ใส่ขนาดไป อ่า ใส่ เก้า นะครับก็คือขนาดประมาณ
อ่า
เก้า
อ่า
สิบ
แล้วแต่เราเลยเออใส่อะไรก็ได้เออ
อ่าเก้าก็ได้อ่ะเก้านะครับ
นะครับ
อันช่องหลังก็คือจำนวน เดี๋ยวผมลองใส่ดูนะครับว่าต้องใส่ยังไงเนาะจำนวนคือหนึ่งนะครับ
อืม อืม
แล้วก็คูณก็คือกด x นะ x สิบ
อืม
เสร็จแล้วก็ไอ้สิบเนี่ยคือความยาวของแต่ละแนวนะครับ
ความยาวอืม
เสร็จแล้วถ้ามีมีการเว้นช่วงนะครับ สมมติผมเว้นให้เป็น
เว้น
ยี่สิบ นะครับ ก็คือเป็นช่วงไป
อ่า
ยี่สิบ
นะครับอ่าจริงๆตอนแรกอาจจะไม่ใช่หนึ่งหรอกอาจจะเป็นห้าหรือแปดก็ได้เนาะอ่าเพราะว่ามันมีการเว้นก็มากกว่าหนึ่งเออนะ
นะครับ อ่าใช่ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ลองใส่ให้ดูเนาะนี่แล้วก็คลิกไป
ลองให้ดูโอเค อ่าได้แล้ว
เรียบร้อยนะครับ นี่
เห็นไหมง่ายขึ้นเนาะเออ
อย่างนี้ ครับผม อีกตัวหนึ่งอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันพี่ก็คือคลิกเข้ามานะครับ
นะครับ
จะมีการปักธง
อ่า
อ่า มีปักธง
หน้างานหน้างานเออครับ
นะครับหน้างานนะครับ ลองดูได้นะ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวผมใส่อันนี้เป็นเชื่อมแนวตรงนะครับ ห้า แล้วกัน แล้วก็ถ้าสมมุติมันรอบอยู่แล้วนะครับ ก็เขาก็จะไม่ค่อยใส่กัน เขาจะใส่แค่ความยาวเนาะ
อ่า
ว่า แปดสิบหก เงี้ยครับ
อ่าครับ
ใส่ไป ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับพี่
อืม
อ่าเนี่ย
เยี่ยม
อันนี้คืองานเชื่อม
ครับผม
บอกและรู้เรื่องแล้วนะครับ ส่งให้ช่างดูได้แล้ว
ยอด โอเค
อ่า สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับพี่ครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆดีๆ มาให้รับชมกันเรื่อยๆ พบกันใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ